สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปดูปลาดุกกันนะ ก็เดี๋ยวจะเอาขนมไปให้ปลาดุกกิน <laughs> ปลาดุกกินขนมวันนี้ <laughs> กินไปทั่วเลย <laughs> นึกอยากจะให้กินก็ให้กินครับ มัน เหมือนว่านะ เลี้ยงธรรมชาติแบบบุฟเฟ่หากินเอาเองไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูปลาดุกกัน ช่วงนี้ฝนตก แล้วก็หญ้ารกมาก น้ำเต็มบ่อเลยนี่ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยว แม่ฝรั่งสวยดีกันนะ เดี๋ยวไปดู มามามาเดี๋ยวเรียกสังทองเรียกปลากัน มาจ้ามาจ้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอาขนมให้กิน มาจ้าปลาดุกจ๋า <laughs> เรียกเป็นแสงทองเลยโอ้โหอ่ะ โอ้โห โอ้โห ว้าวหมดแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวดูอีกที นะ โอ้มีปลาดุกเผือกด้วย โอ้ยปลาดุกเผือกเอ้ย โอ้โห เอาไอ้แล้ววะหมดแล้ว อ่ะกินไปกินไป โอ้โหปลาดุกเผือกเพื่อนๆดูปลาดุกเผือกเลย โอ้โห โอ้ เป็นบ่อที่ขุดขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงปลาในบ่อนะ ช่วงนี้หญ้ารกหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกบ่อยมากแล้วก็ หญ้าโตเร็วมากๆไม่ทันเลยทีเดียว ขอบคุณมากนะครับ ผมบอกว่าปลาดุกที่นี่บุฟเฟ่หากินตัวเองครับโอ้โห วันนี้กินขนมเดี๋ยวพรุ่งนี้กินอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวให้อาหารที่เหลือกันนะครับพอมีอะไรบ้างก็ให้กินขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณจ้า <laughs> หญ้าอย่างรกอ่ะ <laughs> บ้านสวนผม บาย